เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ แล้วพวกเราทุกคนที่ มีสติ มีปัญญา มีความรู้ความสามารถ มันจะเป็นกำลังสำคัญที่จะไปช่วย ให้คนเหล่านั้นที่ต้องการโอกาสมีชีวิตขึ้นได้ อนาคตของ The iCon ฝากไว้กับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ
ปลุกระดมของบอสพลอย ดูฟังแล้วรวมถึงบอสต่างๆด้วยปลุกระดมแบบบ้าเลือดมาก บอสพอนี่ ดาวไลน์ถึงขนาดก้มกราบตีนเลยอ่ะคิดดูสิบ้าขนาดไหน บ้าขนาดไหน ส่วนดิไอคอน บอกตรงๆเจ้าหน้าที่รีบๆเขาเถอะ ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนเงินเป็น เป็นคอยไปหมดแล้ว ไม่รู้นะใครเปลี่ยนผมไม่รู้ จริงหรือเปล่า ผมบอกแล้วยิ่งนานมันก็ยิ่งตามยาก เร็วๆก่อน ยิ่งมีพวกนักการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วอะ เร็วๆเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร็วๆแล้วก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องอยู่สอบสวนกลางดีแล้วไม่ต้องไปอยู่ ดี เอส ไอ เอมี่ดีขึ้นไหมครับดีขึ้นครับ สอบสวนกลางดีแล้วถึงแม้ว่าผู้เสียหายเกินผู้เสียหายคดีหนึ่งตามกฎหมายนะผมให้ข้อมูลทางกฎหมาย ผู้เสียหายคดีหนึ่งคดีใดเกินสามร้อยคน เข้าข่ายคดีนั้นอาจจะต้อง ไปใช้บริการ ดี เอส ไอ ทีนี้คดีนี้มันเป็นเป็นพันเป็นอะไรเงี้ยมันเยอะ มันอาจจะเข้าข่ายไป ดี เอส ไอ แต่เอาจริงๆแล้วผมไม่อยากให้ย้ายไป ดี เอส ไอ เลย อืม นะแต่ผมไม่พูดนะเพราะอะไร อยู่สอบสวนกลางดีแล้ว อยู่สอบสวนกลางดีแล้ว เพราะว่าทุกๆคนเข้าไปลุยได้ง่าย ถ้า ดี เอส ไอ เนี่ยสื่อเอ่ยอะไรเอ่ยมันลุยยาก เราข้างในมันก็ไม่รู้มันมีอะไรบ้างเนาะ ทุกคนเร็วๆให้อยู่สอบสวนกลางดีแล้วถึงแม้ว่าผู้เสียหายจะเกินสามร้อยคนต้องช่วยกันหน่อย แอลบาเนียแอลมาอัลมาเนียทั้งสองเนี่ยประเทศเนี้ยปีนี้สวย
ของอันนี้ อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวขอก่อนของผู้บริหารน่ะเขาถ้าเขาพูดอ่ะเขาจะรู้เสียงเนาะ ก็อาจจะสามของเขาไม่ได้เนาะแต่เดี๋ยวให้ฝากตัวแทนไป เอากล้องหลังแบบ หรือใครที่มันบีบเสียงได้อะไปสามเขาตั้งหากแล้วส่งให้เพื่อนๆเราแล้วกัน ดีไหม ได้ไหม เออพอทุกคนก็จะได้ได้ได้เหมือนกันไง
เอาหันหลังได้ไหม
แต่เสียงไง
ไปบีบ
บีบเสียงนะ
ตอนมีไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวนอกรอบคนหนึ่งไง นะไปบีบเอา มา โอเค
พี่กันวันนี้พาพี่ลีซอมาทำอะไรคะ
ครับก็ได้ทีมงานคุยกับทางทีมทางพี่รีซอร์ไว้บ้างนะครับว่าเรื่องของภาพที่ออกมาว่าเออหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายหรือเขาเป็นแม่ทีมกันแน่นะครับทางเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนี่ยทาง ภรรยาของทางพี่รีซอร์เนี่ยก็มาแล้วแล้วก็ได้สอบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะครับวันนี้พี่รีซอร์เนี่ยเดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็ จะได้ให้มาพบกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันในส่วนของความบริสุทธิ์ใจนะครับแต่เบื้องต้นผมได้คุยแล้วนะครับคือของเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยออกแล้วเขาก็ไม่ได้หาลูกข่ายเพิ่มเลยนะครับก็ผมก็มองว่าเขาก็อาจจะเหมือนคนทั่วๆไปที่เปิด dealer แล้วก็อาจจะไม่ได้ปล่อยของอะไรนะครับนะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมพามาก็คืออดีต ที่เขาอ้างว่าเป็นอดีตผู้บริหารนะครับเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เราอยู่ในรายการนะครับนะของโหนกระแสทาง สอบสวนกลางติดต่อมาเลยว่าอยากได้คนนี้มากนะครับก็ผมก็พามาตามที่ ท่านประสานไปนะครับเพราะว่า เวลานี้สิ่งที่เขาอยากได้คือคนที่มีข้อมูลเชิงลึกคนที่เข้าใจกลไกด้านในนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะให้ข้อมูล วันนี้ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่พร้อมจะให้ข้อมูลแต่บางท่านอาจจะยังเข้าใจว่าเอ้ยแม่ทีมมันตัวดีแม่ทีมเนี่ยมันตัวแสบนะครับแต่ผมบอกเลยครับว่าการที่เราจะเข้าไปถึง จุดที่อยู่ด้านบนที่สุดเนี่ยต้องไปหาจุดที่มันใกล้กับด้านบนที่สุดถ้าจะเอาแบบว่าคนเนี่ยมาหลายๆร้อยที่เป็นคนที่อยู่มาปลายๆระดับล่างๆแล้วเนี่ยการที่จะเข้าไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ย อาจจะไปไม่ถึงฝันนะครับแต่ถ้ามีคนที่อยู่ ที่บอกอาเป็นแม่ทีมต่างๆเนี่ย เขามาอยู่ฝั่งเราหรือมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ นะผมเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะไปได้ถึงฝั่งฝันนะครับนะก็ ฝากฝากทุกคนด้วยแล้วกันสำหรับใครที่กำลังด่าแม่ทีมอยู่วันนี้ การที่เราจะไปด่าเขาก็ เป็นไปได้ช่วยกันพูดคุยให้เขาเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเพื่ออ่ะหนักอาจจะเป็นเบาหรือเบาอาจจะ อาจจะทุเลาได้นะครับนะก็ให้เข้ามาให้ข้อมูลกันนะครับ
รีซอร์จะมีอะไรจะพูดไหม
ครับ ก็ก็มานี่ก็อย่างที่พี่การบอกก็คือมาแสดง จุดยืนชัดเจนว่าเป็นผู้เสียหายนะครับไม่เคยมีการเปิดบิลหรือไปไปส่งต่ออะไรใดๆเพราะผมเองก็ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือเหตุผลที่ได้มีโอกาสไปเจอกับคุณพอครับที่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยก็คือผมได้รู้จักกับแม่ขายคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับน้องเขาเนี่ยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเข้าเข้ามามาที่บริษัทนี้ พอเขาเข้าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยกันเรื่องของที่ตรวจ เอ ที เค เพราะที่บ้านทำแบบคุณภรรยาเนี่ยทำ เอ ที เค อยู่อะไรเงี้ยเขาก็อยากจะซื้อ เอ ที เค จากเรา ก็เลยมีโอกาสพูดคุยว่ามาเป็นเป็นจำนวนเยอะก็เลยอยากอยากจะชวนไปคุยที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยจะได้มีโอกาสคุยเผื่อไม่ได้มีโอกาสเจอคุณพอด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยได้เข้าไปเพราะว่าเราก็หวังว่าเออเราจะได้มีโอกาสได้แบบทำธุรกิจขาย เอ ที เค กับเขา ซึ่งเสร็จไปถึงที่ออฟฟิศเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรื่องของเป็นการพูดคุยเรื่องของเขาซะส่วนใหญ่ เอ ที เค ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยเท่าไหร่แล้วก็ก็มีการแนะนำบริษัทข้างหน้าก็จะมีรถซุปเปอร์คาร์จอดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็สไตล์น่าจะคล้ายๆกับทุกๆคนที่ที่โดนเหมือนกันก็มีการโน้มน้าวพูดคุยพาขึ้นไปห้องข้างบนห้อง วี ไอ พี ข้างบนพูดคุยแล้วก็เอาสินค้ามาให้ลองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แนะนำชักชวนอะไรเงี้ยแล้วของเราเนี่ยด้วยความที่เราก็ รู้จักกับน้องอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเหมือนกับก็ช่วยช่วยน้องในมุมหนึ่งก็ว่าเออก็สมัครไปไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อได้ของมาทานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ก็คิดแบบนั้นไปเพราะว่าจริงๆแล้วภรรยาผมก็เขาชอบแบบรักสวยรักงามนะผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้คอลลาเจนคอลลาเจนอะไรเงี้ย ก็มาทานสุดท้ายก็ก็ก็ได้เปิดบิลไปเลยครับในในจำนวนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพอเหมือนไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะมันก็เหมือนก็โดนหล่อล้อมอะไรต่างๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตอนแรกจะไม่มีคุณพอนะครับพอพอเหมือนกับเราเขาเรียกอะไรโอนเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็ถึงได้มีโอกาสเจอคุณพรหลังจากนั้นแล้วก็เขาก็ได้เจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยนะครับมีโอกาสแค่พูดคุยทักทายนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนก็เอาเราไปถ่ายรูปที่รูปที่ทุกคนเห็นในในในสื่ออะไรเงี้ยก็แค่นั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้เจอเขาอีกเลยหลังจากนั้นอะไรเงี้ยฮะแล้ว
เปิดบิลไปเท่าไหร่
เอ่อสองแสนห้าครับมันจะมีมันเป็นโปรโมชั่น
แสดงว่าแสดงว่าเขารู้เป็นคุณรีซอร์ก็เลยขอพบคุณพอก็อยากเจอคุณรีซอร์เองเลยไหม
ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้ามองณตอนนี้นะครับมองย้อนกลับไปก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนเอาเราเข้าไปเพื่อที่จะแบบอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะเพื่อถ่ายรูปเพื่อโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอลงมาข้างล่างก็เหมือนก็เอาเราไปถ่ายรูปกับตัวแทนของเขาหลายๆท่านที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบ ก็ยังไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงแล้วก็แต่ก็ถ่ายรูปไปแล้วอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้น
แล้วมีการขอขออนุญาตไหมถ่ายรูปแล้วจะเอารูปไปทำอะไรเขาบอกเราไหม
ไม่ได้บอกฮะแต่ก็เหมือนกับ ด้วยความที่เราเองก็ผมก็เป็นคนง่ายๆกับอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็โอเคก็ถ่ายถ่ายไปเหมือนกับเพราะอย่างสมมติอย่างกับแฟนคลับที่เราเจอแฟนฟุตบอลอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปได้ทั่วไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นเลยครับณตอนนั้น
แล้วก่อนที่เราจะเปิดบิลเนี่ย เราได้สอบถามความเป็นไปเป็นมาของบริษัทไหม หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบริษัทเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือก็เลยไปเปิดบิลเลย
เอ่ออย่างที่ทุกคนบอกเราก็มองว่าเรื่องเราเราไม่ได้พูดคุยสอบถามขนาดนั้นแต่ว่าเราก็เขาจะแนะนำสินค้าอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องสินค้าไปแล้วก็ก่อนที่จะเปิดบิลก็อย่างที่เราเห็นก็จะมีแบบพวก ดาราอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทุกคนคง เบอร์ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยก็เช็คคงเช็คกันมาแล้วแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออก็เหมือนมีความเชื่อถือน่าเชื่อถือประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยได้เปิดไปครับ
ลักษณะของการแนะนำนี่คือเป็นลักษณะของการชักชวนให้มาลงทุนชวนคนเข้ามาหรือว่าแนะนำแค่สินค้าอย่างเดียว
เอ่อณตอนแรกนะตอนแรกเนี่ยก็คือมันเอาสินค้ามาให้ลองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเราเราเราซื้อแล้วก็เหมือนกับคิดว่าจะได้ของมาไปทานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ของยังไม่ได้ของอยู่ในสต็อกก็บอกว่าเป็นการเหมือนกับ service ให้เราว่า เอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องสต็อกนะไม่ต้องเอาไปกองที่บ้านเยอะๆถ้าพี่จะส่งให้ใครหรือจะจะ อะไรไงใครมาซื้อของพี่เนี่ยก็เดี๋ยวพี่บอกเราเดี๋ยวเราทางเราส่งให้อะไรเงี้ยก็จะก็จะเป็นเคสเหมือนกับทุกคนที่ที่ที่เจอครับก็ก็ไม่ได้สินค้ามา
เปิด เปิดบิล dealer เนี่ยมันจะต้องหาคนมาต่อของเรานี่มีไปหาคนมาต่อไหม
ครับ ไม่มีเลยครับพอหลังจากที่เรา เปิดบิลเสร็จแล้วถ่ายรูปไปเสร็จแล้วเรากลับมาเนี่ยที่บ้านเราก็มาเหมือนก็ถึงจะได้มาเช็คอีกทีนึงว่าสินค้าอะไรเป็นยังไงก็เข้าไปดูตามพวกแอปพลิเคชันที่ขายของเนี่ย เราของเราเนี่ยมันราคาหนึ่ง แล้วของเขาเนี่ยที่อยู่ในแอปเนี่ยเราก็ไป search ดูเนี่ยมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งที่ต่ำมากเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วการที่เราจะขายของเนี่ยโอเคถ้าขายปลีก มันก็ขายได้แค่บางชิ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องขายแบบนี้เขาบอกคือต้องไปหาคนมาซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราแล้วเราก็ไม่ได้แบบอยากจะไปทางนั้นอะไรเงี้ย
ที่
ก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้มีการเริ่มอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยไม่ได้คุยอะไรใคร
ที่บอกว่าได้เจอคุณพอแล้วคุยกับคุณพอแค่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่คุยกันเนี่ยคำพูดที่คุยกันเป็นลักษณะแบบไหน
ครับ ก็เป็นการทักทายทั่วไปเลยฮะทักทายสวัสดีครับอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับก็เป็นแบบเหมือนน้องที่สนิทที่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็จะเป็นการแนะนำว่านี่พี่รีซอร์ด้วยนะครับโอเคก็เหมือนกับแบบยินดีที่ที่ได้นี่นะได้เหมือนกับเหมือนกับตอนนั้นคือเหมือนยินดีที่จะได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณแค่ทักทายไม่ไม่ไม่ดีกี่คำไม่ได้พูดอะไรกันเยอะอะไรเงี้ย
ก็มีข้อเสนออะไรไหมฮะว่าตอนพบคุยกับคุณพอลตอนนั้นนะ
เอ่อไม่มีข้อเสนอใดๆครับมีแต่แค่ตอนนั้นก็เหมือนชวนว่าแบบเออต่อไปเหมือนเขาชอบขับโกโก้คาร์อะไรเงี้ยเผื่อได้มาแบบ จอยกันขับรถเล่นกันหรืออะไรกันอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
มีได้บอกว่าจะให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าจ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
ไม่มีครับตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีอะไรครับ
ตอนที่เข้าไปเนี่ยหน้าบริษัทเนี่ยซุปเปอร์คาร์จอดอยู่เยอะไหมคะแล้วเราเชื่อไหมมันเป็นของบริษัทจริง
ก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากครับสามสี่คำเพราะตอนผมผมถ้าจำไม่ได้ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมไปตอนประมาณช่วงหัวค่ำแล้วเริ่มจะมืดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครอยู่มากอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ณตอนนั้นมันก็ดูเหมือนกับณตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนน่าเชื่อถือนะอะไรเงี้ยครับ
วันนี้จะแจ้งความในส่วนไหนครับ
ก็เป็นผู้เสียหายครับมายืนยันว่าเราเป็นผู้เสียหาย แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดบิลใดๆหรือเป็นเป็นแม่ข่ายหรืออะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ด้วยความที่เราก็อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วพอมันมีภาพออกมาเนี่ยผมก็อยากชี้แจงแล้วก็ผมก็ขออยู่อยู่ฝั่งผู้เสียหายชัดเจนครับผม
หลังจากที่ไปถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ขอถาม
หลังจากนั้นเราเห็นรูปนี้อีกไหมคะ หรือว่าเพิ่งจะมาเห็นตอนนี้เลย
ไม่เลยครับแต่ว่าคุณพอเขาเป็นคนโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขาก็เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละผมก็เพิ่งนึกได้ว่าอ๋อเออผมเคยถ่ายรูปกับเขาไว้นะอะไรเงี้ย
การโพสต์มีการขออนุญาตก่อนไหมหรือว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่เลยครับก็เหมือนเขาพอหลังจากที่เจอกันเสร็จเขาเหมือนก็โพสต์เลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาเจอคนมีชื่อเสียงขอถ่ายรูปจะโพสต์อย่างนี้ป่ะฮะ
เอ่ออันนี้อันนี้ไม่แน่ใจถ้าในเคสคนอื่นนะครับ
สินค้าที่สต็อกเป็นสินค้าอะไรครับ
ในในของผมเนี่ยคือเหมือนพอเราเปิดไปเนี่ยเราจะมีสินค้าลายตัวหนึ่ง แต่ของผมรู้สึกจะเป็นน่าจะเป็น คอลลาเจนหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่แล้วก็เอ่อแต่ว่าในเคสของเราคือเราสามารถที่จะสมมติเรามีสิบลังเราสามารถที่จะไปเอาลังหนึ่งลังหนึ่งไปถ้าเราอยากได้สินค้าอื่นเนี่ยเราเอาของเราไปแลกมาได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วแล้วแล้วของคุณรีซอร์เปิดเป็นกี่ลังครับคอลลาเจนกี่ลัง
ก็ในยอดนั้นนะผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นมีเป็น สิบลังได้ไหมครับสิบสิบอะไรเงี้ยประมาณนั้นสองแสนห้าเลย
แล้วเมื่อของเราขายไม่ได้แล้วมีการติดต่อสอบถามว่าเมื่อของขายไม่ได้เราทำยังไงต่อจะไม่ได้ขึ้นคุยไหม
ก็ คือผมก็ไม่ได้กะจะขายตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนกับที่ตอนที่เปิดกันก็เหมือนกับน้องที่รู้จักกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จริงๆอ่ะบ้านผมอ่ะอย่างคุณภรรยาเนี่ยจริงๆก็ก็เขาเรียกอะไรเวลาเราไปเจอใครที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันเนี่ยเราก็จะปากหนักไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ อย่างบริษัทอื่นก็มาก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นมันจะได้ของมาทานเลยอะไรเงี้ยครับเราก็มีก็ก็แทบจะซื้อกับทุกคนอ่ะซื้อช่วยทุกคนซื้ออะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยแบบไปสานต่อเรื่องของการไปขายต่อหรือไปแนะนำต่ออะไรเงี้ย
มองว่าตัวเราเองถูกหลอกไหม
ก็
ถ้าเรามองว่าเราเป็นผู้เสียหาย
บอกไม่หมดดีกว่าผมว่าไม่ได้บอกทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบคือตอนแรกเหมือนเหมือนตอนแรกเหมือนจะขายสินค้าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายตอนหลังเนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะขายสินค้าแล้วเพราะขายสินค้าถ้าขายปลีกเนี่ยมันก็ขายได้แค่บางอันอ่ะมันก็นิดหน่อยอะไรเงี้ยถ้าสุดท้ายถ้าจะได้จริงๆมันก็ต้องแบบไปขายคนต่อ member ต่ออะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
ของคุณลีซอไปเสียไปเท่าไหร่คะของคุณลีซอเสียเงินไปเท่าไหร่
ตอนแรกมีความกังวลใจไหมครับ
เอ่อสองแสนสองครับ
สองแสนสอง
พอยอดจริงมาสองแสนห้าแต่ว่ามันมีเหมือนโปรโมชั่นอะไรสักอย่างเนี่ยลดไปอีก
รวมภรรยาด้วยไหมคะ
อันเดียวกันครับ
อ๋อก็คือทั้งคู่สองแสน
อันเดียวอันเดียวกัน ใช่เพราะจริงๆจริงๆอ่ะเขาจะรู้จักกับคุณภรรยาก่อนพอคุยเรื่องธุรกิจเนี่ยคุณภรรยาก็จะพาผมไปด้วยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยพอได้คุยกันเขาเห็นเป็นเราก็คือก็เหมือนกันแนะนำแล้วก็ปิดจบ ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ มันก็ปฏิเสธยากอะนะแล้วเราอย่างที่บอกว่าบ้านเราก็ มันเราไม่ค่อยปฏิเสธอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกกับปากหนักรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยพี่น้องกันอะไรอ่าช่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนแรกมีความกังวลใจไหมครับว่ามีรูปเราปรากฏในโซเชียลว่าเรามีส่วนในในกับคุณพอลด้วย
ก็จบ ไม่กังวลเลยครับไม่กังวลเลยเพราะว่า ก็อย่างที่ผมเล่าคือผมไม่ได้ทำอะไรหลังจากนั้นอีกเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราแล้วก็มันแบบ มันเราไม่ได้กะที่จะไปต่ออย่างเงี้ยแล้วด้วยพอไปเจอเคสที่แบบของถูกกว่าอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับคนมันขายเยอะแต่เหมือนแบบของมันลดราคาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันกลายว่าไม่รู้เราไม่รู้มันเป็นเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหรือเปล่ามันก็เริ่มมีกระแสตอนนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเราไม่ไม่ไม่ยุ่งดีกว่า
คือตอนนั้นก็สงสัยอยู่แล้วด้วย
นิดนึงครับนิดนึง
วันนี้ของของอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ก็ที่อยู่ที่บ้านมีบ้างครับเพราะเราก็เบิกเราก็เหมือนกันเรียกเบิกสินค้ามาบ้างอะแต่ว่า พอเอามาก็แค่ประมาณสักสองสามอย่างเงี้ย
ยังอยู่ที่เขาอีกเหรอตอนนี้
ที่เหลือก็ยังมีอยู่ครับ
อยู่ที่เขาเท่าไหร่ฮะเยอะไหม
ก็เราเบิกมาแค่สองสามสองสามเขาเรียกสองสามลังอะไรเงี้ยพอเอามาแล้วมันก็ ขายเราไม่ได้กะขายอยู่แล้วเราบางทีเราก็ไปแบบเราเราไปงานอะไรบางทีเราเจอเพื่อนพี่น้องเราก็แบบแบ่งกันทานอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้อยู่ที่เขายังมีบางส่วน
มีครับมีครับ
เยอะเยอะมากไหมฮะ
ก็น่าจะมีหลายหลายลังอยู่นะครับ
ตอนที่มีข่าวทำไมเราถึงไม่ขอเบิกจากคนอื่นทำไมเขาอ้างเป็นคนขอเบิกเยอะ
เอ่อณตอนนั้นเหมือนเรา เรารู้สึกว่าเราอ่ะ คือตั้งแต่แรกเราเหมือนเราจะช่วยเขาอะครับเราไม่ได้กะว่าจะทำอะไรหลังจากนั้นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบ เราเราก็ตกลงยินยอมกับเขาไปเองอะว่าเราจะแบบ จะลงทุนกับเขาจะเหมือนจะมามามาแบบมา สมัครอะไรกับเขาอยู่แล้วเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ได้กล้าที่จะแบบออกไปพูดหรืออะไรไปบอกเขาว่าเฮ้ยต้องอย่างนั้นอะไรอย่างงี้นะเพราะเราก็แบบเหมือนเราหลังจากนั้นมาพอเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับมันแล้วเราก็ไม่ยุ่งเลยแล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นโฟกัสกับสิ่งอื่นอะไรเงี้ย
เราไม่เสียดายเงินเลยครับเสียดายได้ของที่แบบเสียตังค์เสียตังค์มาแล้ว
ณตอนนั้นมันก็ ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดเสียเสียดายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เหมือนว่าก็เรายินยอมเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นเรารู้สึกอย่างนั้น
ข่าวที่เป็นกระแสรู้สึกตกใจมั้างไหม
ก็หมายถึงว่ากับตัวผมเองหรือว่ากับข่าวอะไรเงี้ย กับข่าวก็ ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆเขาก็ต้องยอมรับกับผลกรรมผลผลที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมแต่ว่าก็สุดท้ายก็อ๋อโอเคเราเคยแค่รู้แค่ว่าเราเคยลงทุนนะแต่ผมเองอาจจะไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าเราผมเจอคนที่รู้จักใกล้ชิดเนี่ยเวลาผมเห็นพอเรื่องเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะบอกทุกคนนะเฮ้ยผมเป็นผู้เสียหายนะเฮ้ยผมก็นี่เหมือนกันนะอะไรก็จะเล่าเล่าคนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรีซอร์เป็นคนมีชื่ออย่างเงี้ยแล้วเรามีชื่อเราไปโยงไปถึงเอ่อตัวบริษัทมีภาพเราโยงไปถึงบริษัทเนี่ยมันส่งผลอะไรกับตัวเราบ้าง
ครับ ครับ ก็ก็ก็ไม่นะครับเพราะว่าเรารู้ความเป็นจริงอยู่แล้วรู้เรื่องรู้ว่าว่าเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กังวลเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับกับสิ่งกับตัวผมมากขนาดนั้นครับ อาจจะมีคนอาจจะมีคนเป็นห่วงมากก็ได้ครับมากขึ้นถามไถ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
พี่ซอได้คุยกับแม่แม่แม่ขายที่
ได้ติดต่อไปยังคุณพอบ้างไหม
ไม่เลยครับ
เราเราซื้อมาไหมฮะ ปัจจุบันนะที่บอกว่าเป็นน้องที่สนิทปัจจุบันได้คุย
ก็ไม่ไม่ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อีกเลยครับไม่คุยเรื่องแล้วเราก็เหมือนที่บอกเราก็แบบ เออช่างมันเถอะเราก็ปากหนักด้วยอะไรเงี้ยเราก็เออช่างช่างมันอะไรเงี้ยแบบก็มีแบบว่า ได้เจอทักทายบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับเออเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ได้มีแบบ พบเจอบ้างบางบางครั้งที่แบบอะไรเงี้ยก็แต่ก็ไม่ได้แบบพูดคุยพูดคุยกันเรื่องนี้อีกเลยเพราะเราเองก็เหมือนกับ เออก็เราเขาไม่พูดเราก็ไม่รู้จะพูดไงก็เออช่างมันอะไรเงี้ย
เราผิดใจกับกับพี่น้องเราเลยไหม
ก็ก็ไม่นะครับเพราะเราก็เหมือนกับว่าเราก็ ก็เหมือนเราก็เราช่วยกันไปอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออไม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยกันแล้วเนาะ
ครับผม
นี่อัปเดตในเรื่องของจ่ายเงินคืนมาหน่อยได้ไหม ก็อย่างนี้ทางเมื่อวานเนี่ยเหมือนทาง บอสนะครับนะก็ผมมีหลายเคสเลยจริงๆวันนี้จะมีเคสมาด้วยนะครับคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เป็น อดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับจากอุตรดิตถ์นะก็เดินทางมาพอดีนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมได้บอกในรายการนะครับให้ทางบอสดูนะครับทางบอสบอสเนี่ยเขาเห็นก็ อยากเยียวยาอยากช่วยเหลือก็เลยให้อดีตไม่ให้ให้ทีมงานเขาเนี่ยประสานมาขอเลขบัญชีของอดีตนักกีฬาทีมชาติขอแบบรัวเลยนะอยากจบเคสนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือโอนตังไปให้เคสละสองแสน สองแสนแปดหมื่นกว่านะครับตอนนี้เคสฝั่งผมเนี่ยได้ประมาณสี่เคสแล้วที่ได้เงินคืนมา
ได้ครบไหมฮะ
อ่าได้ครบเต็มจำนวนนะครับ สองแสนแปดหมื่น นะอันนี้ก็แฟร์ๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า กังวลว่าถ้าเคสนี้มาแล้วเดี๋ยวมันจะรุนแรงกว่าเดิมซึ่งผมก็แมนๆนะไม่ได้ไปทุบเขาไม่ได้เอาเคสมาแล้วบอกโหได้เงินแล้วมาร้องแร่แหกกระเชิงนะครับแฟร์ๆนะแล้วก็หวังว่าคนอื่นก็จะได้รับ คืนแบบนี้เช่นกันนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เฉลิมเฉลิมเอาไม้เดี่ยวให้หน่อยดิ เฉลิม
พี่คนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ จะใครจะบีบใครจะอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ใครของผู้บริหารใครจะสั่งไหม
เดี๋ยวดิพร้อมกันเลยแล้วก็หันหลัง เราจำจำไม่ไลฟ์สด
เอา เอางั้นงั้นพี่หลงคัดมานะเมเนตเอานะบีบนะต้องบีบนะ
ดีสิ